ใครที่กำลังมองหาร้านเติมโรบัคระบบ VIP Server และ ID Pass รับฟาร์มแบบต่างๆ บริการดีบริการทันใจต้องร้านมารุช็อปเท่านั้น แถมยังรับกดผล game pass รวมถึงไอเทมต่างๆ สุดท้ายดี ทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันพร้อมหมัดและดาบราคาถูก ถ้าใครสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ลิงก์เพจด้านล่างหรือเว็บไซต์ได้เลยนะครับ
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักนะครับผมนะฮะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะคุณผู้ชมเคยสงสัยไหมครับผมนะฮะว่าผลนี้ทำไมสุ่มได้บ่อยๆนะครับผมนะฮะกับอีกผลนึงทำไมสุ่มไม่เคยได้เลยนะครับผมนะฮะเอะอะไรเพื่อนแม่งก็สุ่มได้โคตรดีนะครับผมนะฮะผลมังกรบ้างแหละนะครับผมนะฮะผลหิมะบ้างแหละผลเสือบ้างแหละตัดมาที่เรานะครับผมนะผลกิโลเว้ยเฮ้ยโอ้น้ำตาจีไหลนะครับผมนะฮะโอ้โหอยากจะร้องไห้เป็นภาษาตุรกีเหลือเกินนะคุณผู้ชมคราวนี้ผมนะฮะไม่ต้องสงสัยอีกต่อไปนะครับผมนะฮะเดี๋ยวพี่จะมาบอกให้ฟังนะครับผมนะว่าอัตราการสุ่มได้ของแต่ละผลเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับผมนะฮะผลไหนมีโอกาสออกได้มากกว่ากันผลไหนมีโอกาสออกได้น้อยกว่ากันเดี๋ยวครับผมนะเดี๋ยวมาดูคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะครับผมนะฮะโอเคฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมนะฮะเริ่มจากทางด้านของผลกิโลกันก่อนนะครับผมนะผลกิโลนี้นะครับผมนะฮะไม่ต้องสงสัยเลยคือแม่งอัตราการสุ่มได้เนี่ย 100% นะครับผมนะฮะไม่ต้องสุ่มแม่งมึงซื้อเอาก็ได้นะครับผมนะฮะถูกกว่าการสุ่มอีกถ้าสุ่มเนี่ยแม่งผมนะเสีย 300,000 400,000นะครับผมนะแล้วแต่ค่าหัวแล้วแต่ทางด้านของเลเวลนะครับผมนะฮะแต่ถ้าซื้อเลยนะครับผมนะฮะ 100% เพียงแค่ 5,000 เบลีนะครับผมนะฮะทางด้านของผลสปินก็เช่นกันนะครับผมนะฮะ2ผลนี้ 100% ชัวร์เลยนะครับผมนะฮะถัดมาอีกหน่อยเดียวนะผมนะเป็นทางด้านของผลคอปนะครับผมนะหรือว่าผลบาร์กี้ของเรานะครับผมนะฮะอัตราการสุ่มได้เนี่ย 35% นะครับผมนะฮะค่อนข้างที่จะเยอะขึ้นมานิดหนึ่งนะครับผมนะฮะ 35% เลยนะเว้ยเฮ้ยก็มีโอกาสนะครับผมนะฮะในการออกเยอะเหมือนกันนะครับผมนะฮะส่วนทางด้านของผลสปริงกันบ้างนี่นะครับผมนะฮะเป็นทางด้านของ 16% อันนี้ไม่ค่อยออกสักเท่าไหร่นะครับผมนะฮะเพราะว่าเป็นผลกากาผลเกลือๆนั่นเองนะครับผมนะฮะต่อมาเป็นทางด้านของผลบอมกันบ้างนะครับผมนะฮะอยู่ที่ประมาณ 24% เลยนะครับผมนะฮะอันนี้คือเห็นบ่อยอยู่นะครับผมนะเพราะว่าโอกาสมันได้เนี่ยเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมนะฮะตั้ง 24% ส่วนผลสโมกเนี่ยก็ตามๆกันมาเลยนะครับผมนะฮะ 25% เหมือนกันนะครับผมนะฮะต่อมาเป็นทางด้านของผลหนามกันบ้างนะครับผมนะฮะซึ่งผลนี้มีโอกาสในการสุ่มได้เนี่ยเพียงแค่ 25% เท่านั้นนะครับผมนะฮะก็ใกล้เคียงกับผลสโมกเลยนะครับส่วนผลไฟนะครับผมนะฮะก็มีโอกาสในการสุ่มได้เนี่ยเพียงแค่ 30% เท่านั้นนะครับผมนะก็รู้สึกว่าจะสุ่มได้ง่ายหน่อยนะครับผมนะสำหรับใครที่ฟาร์มอยู่โลกแรกเนี่ยโอกาสได้ผลไฟเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับผมนะฮะถัดมาอีกหน่อยเดียวเป็นทางด้านของผลฟาลคอนนะครับผมนะฮะผลนี้มีโอกาสในการสุ่มได้เนี่ยเป็นเพียงแค่ 11% เท่านั้นนะครับผมนะฮะก็คือน้อยคนที่จะเห็นน้อยคนที่จะสุ่มได้นั่นเองนะครับผมนะฮะอีกอันเป็นทางด้านของผลน้ำแข็งนะครับผมนะฮะผลนี้นะครับผมนะฮะโอกาสสุ่มค่อนข้างที่จะได้ง่ายนิดหนึ่งนะครับผมนะฮะไม่ได้ง่ายมากนะครับผมนะฮะอยู่ที่ประมาณ 15% เลยนะครับผมนะฮะก็รู้สึกว่าจะเจอบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับผมนะฮะแต่ก็ไม่ได้แบบหายากอะไรขนาดนั้นนะครับผมนะฮะถัดมาอีกหน่อยเดียวเป็นทางด้านของผลทรายนะครับผมนะก็ผล dark ของเรา2ผลนี้โอกาสในการสุ่มได้เดียวนะครับผมนะเท่ากันเลยก็คือ 15% นะครับผมนะฮะโอ้โหมีโอกาสวัดดวงกันเลยทีเดียวนะครับผมนะฮะต่อมาเป็นผลรีไวนะครับผมนะฮะหรือว่าผลคืนชีพของเรานะครับผมนะโอกาสสุ่มได้เพียงแค่ 10% เท่านั้นนะครับผมนะฮะตามด้วยผลเพชรนะครับผมนะมีโอกาสสุ่มได้ 9% เท่านั้นนะครับผมนะมาต่อกันที่ผลแสงนะครับผมนะฮะอัตราการสุ่มได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 15% นะครับผมนะแล้วก็ตามไปด้วยที่ผลยางก็คือ 13% นั่นเองนะครับผมนะผลยางนะครับผมนะฮะก็ค่อนข้างที่จะสุ่มง่ายกันเลยทีเดียวนะครับผมนะฮะแต่ rate มันต่ำไปนิดนะครับผมนะฮะไม่รู้มัน rate จริงเลยปลอมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมนะฮะก่อนอื่นเลยนะผมนะฮะขอชี้แจงนิดหนึ่งนะครับผมนะสำหรับใครที่บอกว่าเฮ้ยข้อมูลตรงนี้จริงหรือเปล่านะครับผมนะฮะพี่อ้างอิงมาจากทางด้านของวิกิพีเดียนะครับผมนะของ Blox Fruit เองเลยโอกาสในการเชื่อถือเนี่ยนะครับผมนะน่าจะประมาณ 90% เลยนะครับผมนะฮะใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะแต่ว่าอย่าลบหลู่เท่านั้นเองนะครับผมนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับผมนะช่วงนี้อากาศร้อนนะครับผมนะฮะใครชงน้ำให้คุณสดๆเนี่ยนะครับผมนะฮะอย่าไปชิมไปลิ้มไปลองนะครับผมนะฮะมั่วซั่วไม่ได้นะครับผมนะระวังไซยาไนด์กันด้วยนะครับผมนะฮะมาต่อกันที่ผลบาเรียนะครับผมนะผลบาเรียนี้นะครับผมนะฮะโอกาสสุ่มได้เพียงแค่ 8% เท่านั้นนะครับผมนะฮะตามด้วยที่ผลแมกมาโอกาสสุ่มได้ 10% นะครับผมนะก็ตามๆกันเลยนะครับผมนะ8กับ10นะครับผมนะโอกาสของผลบาเรียเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่ค่อยเจอสักเท่าไหร่เพราะว่าโอกาสมันต่ำนะครับผมนะฮะไม่ถึงหลัก10ด้วยซ้ำไปนะครับคุณผู้ชมมาต่อกันที่ผลสั่นกันบ้างนะครับผมนะฮะผลนี้เป็นผลราคาหลักล้านกันแล้วนะครับผมนะสตาร์ทเริ่มที่ 6% เลยนะครับผมนะฮะโอกาสในการสุ่มได้เนี่ยต่ำเกินนะครับผมนะฮะโอกาสในการสุ่มเนี่ยค่อนข้างที่จะแทบไม่มีเลยก็ว่าได้นะครับผมนะฮะต่อกันด้วยที่ผลพระนะครับผมนะฮะผลพระก็ไม่แพ้กันนะครับผมนะผลพระตามมาด้วยที่ 5% นะครับผมนะฮะผลสั่น 6% ผลพระ 5% นะครับผมนะก็ประมาณนี้ครับแล้วก็ผลใหม่ของเรานะครับผมนะฮะตามด้วยที่ผลเลิฟเลิฟนั่นเองนะครับผมนะฮะโอกาสสุ่มได้เพียงแค่ 8% เท่านั้นนะครับผมนะฮะสุ่มยากไปไหนดีนะครับผมนะฮะนะครับผมค่อนข้างที่จะยากกันเลยทีเดียวนะครับผล spider นะครับผมนะฮะอยู่ที่ประมาณ 4% นะครับผมนะฮะอันนี้ต่ำไปอีกนะครับผมนะฮะโอ้โหไม่ถึง 5% แล้วนะครับผมนะผล spider คือค่อนข้างที่จะออกยากแล้วก็ค่อนข้างที่จะ rare กันเลยทีเดียวนะครับผมนะฮะตามมากันที่ผลฟีนิกซ์กันเลยนะครับผมนะฮะโอกาสสุ่มได้เพียงแค่ 3% เท่านั้นนะครับผมนะฮะอันนี้คือหายากชิบเป่งเลยนะครับผมนะฮะโอกาสสุ่มได้เนี่ยแทบจะยากโอ้โหแทบจะ 100% เลยก็ว่าได้นะครับผมนะฮะมึงยากเกินไปหรือเปล่านะครับผมนะน้องๆและผลประตูของเรานะครับผมนะฮะโอกาสในการสุ่มได้เนี่ยเพียงแค่ 7% เช่นกันนะครับผมนะก็เป็นอีกหนึ่งผลที่ถูกปรับแล้วก็ rework เข้ามานะครับผมนะฮะมาต่อกันที่ผลสายฟ้านะครับผมนะฮะผลสายฟ้าผลนี้โอกาสในการสุ่มได้เนี่ยต่ำมากๆเลยนะครับผมนะฮะอยู่เพียงแค่ 2.25% นะครับผมนะฮะโอ้โหต่ำไปอีกนะครับแลดูแล้วไม่อยากจะได้เลยนะครับผมนะผลแลจริงหรือเปล่านะครับผมนะและถัดมาเป็นทางด้านของผลเพลานะครับผมนะฮะซึ่งผลนี้เป็นผลอุ้งตีนหมีนะครับผมนะโอกาสในการสุ่มได้เนี่ยเพียงแค่ 1.9% เท่านั้นนะครับผมนะโอ้โห ยากขึ้นไปอีกนะครับผมนะฮะหลักหน่วยกันแล้วทีเดียวนะครับผมนะฮะใครสุ่มได้เนี่ยคือค่อนข้างที่จะ god แล้วก็เทพมากๆเลยนะครับผมนะฮะตามด้วยที่ผลใหม่ของเรานะครับผมนะผลบริซานหรือว่าผลหิมะนะครับผลหิมะนะครับผมนะฮะโอกาสสุ่มได้เนี่ยเพียงแค่ 1.8% เท่านั้นนะครับผมนะฮะก็เป็นผลใหม่ที่โอกาสสุ่มได้เนี่ยตึงขึ้นมานิดนึงนะครับผมนะฮะสุ่มได้ยากพอสมควรเลยนะครับผมนะฮะตามด้วยที่ผลกราฟวิตี้นะครับผมนะฮะผลนี้นะครับผมบอกก่อนเลยว่ามีโอกาสสุ่มได้เพียงแค่ 1.7% เท่านั้นนะครับผมนะฮะไม่รู้ว่ามึงจะปรับ rate ต่ำไปไหนนะครับผมนะฮะโอกาสในการใช้งานเนี่ยกูแทบไม่อยากจะใช้เลยนะครับผมนะล่าสุดเนี่ยคือให้ฟรีกูยังเคืองเลยนะครับผมนะฮะแถมน้ำแก้วหนึ่งกูเอาน้ำดีกว่านะครับผมนะรู้สึกว่าช่วงนี้ผล Gravity เนี่ยไร้ประโยชน์เหลือเกินนะครับผมนะฮะพูดตรงๆเลยเป็นอีกหนึ่งผลที่ไม่น่าใช้นะครับผมนะฮะหลังจากปรับมาแล้วก็เหมือนเดิมนะครับผมนะฮะปรับมาแล้วก็ไม่มีคนเล่นเหมือนเดิมไม่รู้จะปรับมาทำไมนะครับผมนะฮะมาถึงผลที่ขวัญใจมหาชนกันแล้วนะครับผมนะฮะนั่นก็คือผล Dodge นะครับผมนะฮะหรือว่าผล Do Awakening นั่นเองนะครับผมนะผลโมจิก็ได้นะครับผมนะฮะซึ่งผลนี้มีโอกาสในการสุ่มคุณผู้ชมนะคิดว่าเท่าไหร่กันบ้างนะครับผมนะฮะผลนี้เป็นผลขวัญใจมหาชนเด็กๆเลยนะครับผมนะฮะพี่จะบอกให้ว่านะครับผมนะฮะผลนี้โอกาสสุ่มได้เนี่ยนะครับผมนะโคตรต่ำเลยนะครับผมนะฮะต่ำขนาดไหนนั้นอยู่ที่ประมาณ 1.4% นะครับผมนะฮะโอ้โหต่ำเตี้ยเลียดินเลยนะครับผมนะฮะอีกนิดนึงกูจะตกคลองแล้วนะฮะต่ำเตี้ยเกินนะฮะจริงๆแล้วนะครับผมนะฮะโอกาสในการสุ่มได้เนี่ยมันก็น้อยอยู่แล้วนะครับผมนะฮะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยผลนี้มันหาได้จากการแบบเกิดมากกว่านะครับผมนะฮะส่วนมากมันจะเกิดแต่ไม่เน้นสุ่มได้อะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะผลต่อมาเป็นเรื่องของผล Shadow นะครับผมนะฮะซึ่งมีประเด็นเด็ดประเด็นร้อนนะครับผมนะฮะข่าวว่าเฮ้ยมันจะมีการปรับ Rework Awakening เข้ามาหรือเปล่านะครับผมนะผลนี้ก็ยังชั่งใจไว้ก่อนนะครับผมนะฮะส่วนตัวพี่เองก็ยังไม่ให้คำตอบแล้วกันว่ามันจะถูกปรับเข้ามานะครับโอกาสการสุ่มได้เดียนะครับผมนะฮะผล Shadow ของเราเอาไปเพียงแค่ 1.3% นะครับผมนะฮะโอ้โหสุ่มยากขึ้นไปอีกนะครับผมนะฮะผลถัดมาผล Venom นะครับผมนะฮะเป็นอีกหนึ่งผลที่ค่อนข้างที่จะชอบมากๆเลยนะครับผมนะฮะเป็นความคิดส่วนตัวนะครับผมนะฮะผลนี้นะครับผมนะโอกาสในการสุ่มได้เนี่ยมีเพียงแค่ 1.2% เท่านั้นนะครับผมนะฮะโอ้โหยากเกินนะครับผมนะน้องๆและอีกผลหนึ่งนะครับผมนะฮะที่มีข่าวข่าวอีกเหมือนกันนะครับข่าวข่าวอีกแล้วเหรอนะครับผมนะบอกว่าผลนี้จะมีการปรับมาใหม่นะครับผมนะแต่ไม่รู้ว่าจริงหรือหลอกนะครับผมนะฮะผลนี้ผล Control หรือผลผ่าตัดผลรอมีโอกาสเพียงแค่ 1.1% นะครับผมนะฮะแทบจะ 1% เลยนะครับผมนะฮะโอกาสสุ่มเนี่ยค่อนข้างที่จะโอ้โหยากมากๆเลยนะครับผมนะฮะถามว่าประโยชน์ล่ะนะครับผมนะฮะไม่มีนะครับผมนะฮะคือเอาไว้เล่นอย่างเดียวนะครับผมนะฟาร์มก็ไม่ค่อยดีนะครับผมนะฮะใครฟาร์มดีเถียงพี่ได้นะครับผมนะฮะส่วนตัวเดี๋ยวพี่มองว่าเฮ้ยผลดีไม่ค่อยมีคนใช้งานด้วยนะครับผมนะฮะถ้าถามว่าใช้ผล Control กับผลมังกรใช้ผลอะไรนะครับผมนะฮะร้อยทั้งร้อยตอบผลมังกรแน่นอนนะครับผมนะฮะอย่างที่บอกนะครับผมนะฮะฟาร์มก็ไม่ดี PvP ก็ไม่ได้นะครับผมนะฮะผลต่อมาเป็นผลสปิริตที่ถูกปรับชื่อมาใหม่นะครับผมนะผลบิ๊กขมัมนะครับซึ่งผลนี้มีโอกาสในการสุ่มได้เพียงแค่ 1% เท่านั้นนะครับผมนะฮะโอ้โหเข้าสู่อัตราสุ่มเพียงแค่ 1% กันแล้วนะครับผมนะฮะสุ่มยากขึ้นไปอีกครับผมนะน้องๆตามกันด้วยที่นะครับผมนะผลมังกรกันเลยนะครับผมนะฮะผลนี้นะครับผมนะเคยเป็นผลที่เก่งที่สุดในเกมนี้มาก่อนนะครับผมนะหลังจากที่มันมีผลเสือเข้ามามันก็ drop ลงไปนิดนึงนะครับผมนะแต่หากว่า drop ลงไปมากไหมก็ต้องถามโมจิก่อนนะครับผมนะฮะถ้า2ผลนี้สู้กันพี่มองว่าเฮ้ยผลโมจิก็มีโอกาสได้เปรียบอยู่เหมือนกันนะครับผมนะอยู่ที่ว่าใครเปิดก่อนเท่านั้นเองนะครับผลมังกรนะครับผมนะฮะเทียบเท่ากับผลบิ๊กคัมบัมเลยนะครับผมนะฮะเพียงแค่ 1% เท่านั้นนะครับผมนะฮะโอ้โห สุ่มยากไปอีกอะครับน้องๆและผลสุดท้ายสุดของเราในวันนี้นะครับผมนะฮะนั่นก็คือผลลีโอพานะครับผมนะฮะใครเป็นตระกูลเสือดาวเสือน้อยนะครับผมนะฮะยกมือขึ้นหน่อยเร็วนะครับผมนะฮะใครรู้บ้างนะครับผมนะว่าผลนี้มีโอกาสในการสุ่มได้เนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับผมนะใครรู้ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับผมนะพี่ขอปิดผลนี้เป็นปริศนาละกันนะครับผมนะใครที่รู้ว่ามันมีโอกาสในการสุ่มได้เท่าไหร่เม้นเข้ามาเลยนะครับผมนะฮะโอเคผมนะฮะสำหรับใครที่อยากรู้นะครับผมนะฮะว่าผลนี้มีโอกาสในการสุ่ม drop ได้เท่าไหร่นะครับผมนะฮะสามารถไปติดตามได้ที่ Discord เลยนะครับผมนะฮะพี่จะแปะโอกาสการสุ่มของผลเสือไว้ให้นะครับผมนะฮะส่วนลิงก์ Discord นะครับผมนะฮะอยู่ใต้คอมเมนต์หรือว่าใต้ description นี้นั่นเองนะครับผมนะฮะก็ลองหาดูได้นะครับผมนะลองร่วมจอยกันเข้ามานะครับผมนะฮะเป็นยังไงกันบ้างนะผมนะฮะหลังจากได้รู้ว่าโอกาสแต่ละผลเนี่ยในการสุ่มมันเท่าไหร่นะครับผมนะฮะเริ่มสบายใจขึ้นหรือเปล่านะครับผมนะฮะถ้ายังไม่สบายใจนั้นเดี๋ยวพี่จะลองสุ่มให้ดูนะครับผมนะฮะเป็นขวัญตากันเลยทีเดียวว่ามันมีโอกาสสุ่มได้เท่าไหร่นะครับผมนะพร้อมไปครับผมนะฮะเฮ้ยเป็นทางด้านของผลทรายนะครับผมนะซึ่งผลทรายของเรานั้นมีโอกาสในการสุ่มได้เพียงแค่ 15% เท่านั้นนะครับผมนะก็ถือว่าโชคดีอยู่เหมือนกันนะครับผมนะน้องๆและน้องๆคนไหนนะครับผมนะฮะสุ่มผลล่าสุดนี้ได้ผลอะไรกันบ้างนะครับผมนะสามารถที่จะคอมเมนต์กันได้นะครับผมนะแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายโอ้ผลทรายว่ะคุณผู้ชม
So you're still thinking.